Jesus DNA สัปดาห์แรกจะทำอะไรกันบ้าง ตามไปดูกันเลย มาแล้วค่ะกับ Jesus DNA สัปดาห์แรกที่มีชื่อว่าเชื่อฟังและถ่อมใจแบบพระเยซู เป็นสัปดาห์แห่งการเชื่อฟังและถ่อมใจค่ะ โดยใน หก วันนี้นะคะ เราจะทำสิ่งหนึ่งร่วมกันก็คือการอดอาหารอธิษฐาน โดยพี่น้องสามารถเลือกได้ สอง ช่วงเวลาด้วยกันนะคะ หนึ่ง ตั้งแต่ หกโมงเช้าถึงบ่ายสาม สอง คือตั้งแต่บ่ายสามถึงหกโมงเช้าค่ะ และแน่นอนนะคะว่าการอดอาหารอธิษฐานไม่ใช่การอดข้าวหรือการไดเอทนะคะ แต่เป็นช่วงเวลาพิเศษค่ะพี่น้องที่เราจะได้แสวงหาพระเจ้าและพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยการเฝ้าเดี่ยว อ่านพระคัมภีร์แล้วก็นมัสการพระเจ้าส่วนตัวค่ะ โดยเราจะทำกันทั้งหมด หก วันนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบสอง ถึงวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ และหากใครนะคะที่มีประสบการณ์กับพระเจ้าระหว่างสัปดาห์อย่าลืมมาแชร์กันนะคะ โดยการเข้าไปที่ ไลน์ กดช่องเพิ่มเพื่อน และพิมพ์คำว่า at Jesus DNA ค่ะ ส่วนในวันนี้เกสขอลาไปก่อน Jesus DNA เชื่อฟังและถ่อมใจแบบพระเยซู ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ บ๊ายบาย